ข้อความจากตัวตนที่สูงส่งของ Mike Quinsey เวลาในการทดสอบเริ่มมีความจริงจังมากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากมีประเทศต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้นไม่จำเป็นว่าจะเป็นทางเลือกแต่เพื่อปกป้องตนเองมันเป็นอันตรายเสมอเมื่อภัยคุกคามของการเผชิญหน้าที่เพิ่มขึ้นระหว่างรัสเซียและยูเครนไม่แสดงสัญญาณของการหยุดชะงัก มีหลายสิ่งที่ตกอยู่ในความเสี่ยงและเราไม่สามารถควบคุมมันได้นอกเหนือจากการพยายามโน้มน้าวผู้มีอำนาจเพื่อแสวงหาผลลัพธ์อย่างสันติคุณสามารถพูดได้ว่ามนุษยชาติอยู่บนทางแยกและการตัดสินใจที่คุณทำตอนนี้จะมีผลกระทบในวงกว้างในสงครามไม่มีผู้ชนะจริงๆเพราะทุกฝ่ายจะต้องทนทุกข์ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร เราไม่สามารถตัดสินใจแทนคุณได้แต่จะแจ้งให้คุณทราบอีกครั้งว่าไม่ว่าการต่อสู้จะทวีความรุนแรงขึ้นเท่าใดความพยายามในการแพร่กระจายก็มีข้อจำกัดมันกำลังทำให้ประเทศต่างๆเข้าข้างเพื่อปกป้องตนเองในขณะที่เรื่องต่างๆเริ่มบานปลาย มนุษย์ส่วนใหญ่ปรารถนาที่จะมีชีวิตอยู่อย่างสงบสุขและสอดคล้องกับประเทศอื่นๆทั้งหมดการเมืองจึงควรละไว้เพื่อรักษาสันติภาพเพื่อให้ทุกคนได้ดำเนินชีวิตตามความปรารถนาของตนในอดีตศาสนาเป็นรากฐานของความปั่นป่วนมากมายและถึงเวลาแล้วที่ทุกเวอร์ชั่นจะต้องตกลงข้อตกลงอย่างสันติระหว่างกลุ่มต่างๆทุกเส้นทางมาบรรจบกันในที่สุดเพราะมีเพียงความจริงเดียวเท่านั้น อนาคตของคุณสดใสและแสนมหัศจรรย์และคุณจะไปถึงที่นั่นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในระหว่างนี้จักรวาลกำลังรอคอยการปรากฏตัวของคุณเนื่องจากดวงวิญญาณจำนวนมากพร้อมที่จะขึ้นไปแล้วและจะไม่มีอะไรสามารถขัดขวางมันได้ในขณะเดียวกันการมีอยู่ของพวกเขาจะช่วยรักษาพลังงานที่จะยกระดับผู้อื่นและทำให้พวกเขามีความหวังในการแก้ปัญหาอย่างสันติต่อความทุกข์ยากของโลก เราแทบไม่ต้องเอ่ยถึงว่ามันอยู่ในสภาพที่น่าเสียใจและมีแนวโน้มว่ามันจะแย่ลงแต่อย่าสิ้นหวังเช่นเดียวกับการมาถึงของแอสเซนชันโลกใหม่เราพร้อมที่จะรับดวงวิญญาณเหล่านั้นที่สั่นสะเทือนแล้วเรียนท่านทั้งหลายความพยายามทั้งหมดของคุณในการเอาชนะโลกในแง่ลบในปัจจุบันอันดับแรกจะช่วยให้คุณมั่นใจได้ว่าแรงสั่นสะเทือนของคุณสูงพอที่จะขึ้นไปและยกระดับให้กับคนอื่นๆที่ปรารถนาที่จะพัฒนาไปสู่ระดับเดียวกันด้วย คุณผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาแล้วและเก็บเป้าหมายไว้ในใจแม้ว่าจะไม่ได้ตระหนักเสมอไปก็ตามคุณได้รับความช่วยเหลือในทุกขั้นตอนเมื่อคุณมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติตามเส้นทางที่ถูกต้องและคุณสามารถภาคภูมิใจในความสำเร็จของคุณได้ความพยายามทั้งหมดของคุณในการประสบความสำเร็จนั้นคุ้มค่าอย่างยิ่งและคุณสามารถตั้งตารออนาคตอันสดใสที่รอคุณอยู่ได้แต่จงอดทนและอย่าวอกแวกไปจากเป้าหมายของคุณคุณใช้เวลามาหลายชีวิตเพื่อมาไกลขนาดนี้และเราจะรับรองว่าคุณจะได้รับผลตอบแทนที่สมควร ในอนาคตคุณจะมีทางเลือกว่าจะใช้เส้นทางใดที่เหมาะกับความทะเยอทะยานของคุณมากที่สุดคุณได้รับความสำเร็จและดูเหมือนว่าจะไม่นานเกินไปก่อนที่คุณจะสามารถอ้างสิทธิ์ได้ดังที่เราได้กล่าวไว้เมื่อเร็วๆนี้อนาคตของคุณนั้นแน่นอนและท้าทายคำอธิบายในบางแง่เนื่องจากชีวิตจะแตกต่างไปจากสิ่งที่คุณประสบอยู่ตอนนี้มากคิดถึงความงดงามความกลมกลืนและประสบการณ์อันแสนสุขที่นอกเหนือไปจากสิ่งที่คุณเคยพบมาและคุณจะเข้าใจธรรมชาติของชีวิตที่จะมาถึง เราจะอยู่กับคุณตลอดทางและวันหนึ่งเราจะได้พบและ แบ่งปันประสบการณ์ของเราแน่นอนว่ามันจะเป็นการกลับมา พบกันอีกครั้งเหมือนที่เราเคยพบกันหลายครั้งในอดีตคุณค่อนข้างจะโดดเดี่ยวเนื่องจากความสามารถในการก้าวหน้าต้องการความสนใจจากคุณโดยที่ไม่ถูกรั้งไว้อย่างไรก็ตามดังที่เราได้กล่าวไปเมื่อเร็วๆนี้คุณทำงานเมื่ออยู่นอกร่างกายระหว่างการนอนหลับและอาจตระหนักดีถึงเรื่องนี้มีอะไรมากมายให้คุณเรียนรู้และทำความเข้าใจเนื่องจากบนโลกนี้คุณต้องพึ่งพาผู้คนที่อ้างว่ารู้ความต้องการในอนาคตของคุณและคุณพบว่าเป็นเรื่องยากที่จะรู้ว่าใครที่คุณสามารถไว้วางใจได้ อย่างไรก็ตามคุณจะแข็งแกร่งขึ้นผ่านประสบการณ์ของคุณและจะฉลาดมากขึ้นเมื่อต้องเผชิญกับข้อมูลใหม่ขอย้ำอีกครั้งว่าเราจะมองข้ามไหล่ของคุณและช่วยเหลือคุณไปพร้อมๆกันเราอาจทราบความต้องการของคุณดี กว่าที่คุณทราบเนื่องจากเราสามารถมองเห็นภาพรวมที่ใหญ่กว่าได้เสมอความยากลำบากในการนึกถึงประสบการณ์ในอดีตนั้นส่วนหนึ่งเกิดจากความตั้งใจเพื่อที่คุณจะได้ไม่วอกแวกจากงานในมือและความต้องการเร่งด่วนของคุณ คุณแต่ละคนมีสิ่งต่างๆมากมายที่จะมอบให้กับดวงวิญญาณ อื่นๆในการเดินทางที่คล้ายกันแต่คุณไม่สามารถเร่งรีบ สิ่งต่างๆได้เนื่องจากแต่ละคนมีแนวทางในการรับประสบการณ์ ที่แตกต่างกันและบางคนเรียนรู้คุณค่าเพียงเล็กน้อยต่อวิวัฒนาการของพวกเขาอย่างไรก็ตามโดยปกติแล้วมันจะได้ผลดีในท้ายที่สุดเนื่องจากไม่มีอะไรที่เหมือนกับประสบการณ์จริงที่จะช่วยให้คุณก้าวหน้าได้เราพร้อมให้ความช่วยเหลือคุณเช่นเคยหากต้องการแต่โดยปกติแล้วจะไม่รบกวนการตัดสินใจของคุณคุณมักจะต้องเรียนรู้วิธีที่ยากลำบากและนั่นคือทางเลือกของคุณคุณสามารถภาคภูมิใจในสิ่งที่คุณทำสำเร็จมาได้ไกลเมื่อเผชิญกับความพยายามมากมายจากความมืดมนที่จะนำคุณให้หลงทาง คุณมีความยืดหยุ่นมากและมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายของคุณ และจะต้องได้รับการแนะนำเพื่อให้คุณลุกขึ้นต่อไปในการสั่นสะเทือนของคุณการฝึกฝนทำให้สมบูรณ์แบบและคุณควรไปถึงจุดที่คุณสามารถยึดถือมันไว้ได้อย่างไม่มีกำหนดจะมีการทดสอบครั้งต่อต่อไปแต่ตอนนี้คุณควรจะสามารถเอาชนะสิ่งที่สั่นสะเทือนเชิงลบได้คุณเป็นแสงสว่างท่ามกลางความมืดมิดที่ครอบงำโลกในบางครั้งและดวงวิญญาณอื่นๆจะรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ต่อหน้าคุณพลังงานของคุณมีพลังและให้ความรู้สึกถึงความเป็นอยู่ที่ดีและแม้กระทั่งการเยียวยา คุณมายังโลกเพื่อยุติการเติบโตในฐานะสิ่งมีชีวิต ฝ่ายวิญญาณและในฐานะผู้ที่ประสบความสำเร็จคุณก็พร้อม สำหรับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กว่าจนกว่าคุณจะกลับคืนสู่พระผู้เป็นเจ้าสามพระองค์คุณจะพัฒนาต่อไปและกลายเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างที่ทรงพลังแม้ว่าตอนนี้พลังแห่งความคิดของคุณเริ่มแข็งแกร่งขึ้นแล้วและดังที่เราได้แจ้งให้คุณทราบเมื่อเร็วๆนี้และในเวลาต่อมาพลังแห่งความคิดของคุณก็จะช่วยให้คุณสามารถสร้างสรรค์ทุกสิ่งที่คุณต้องการได้แน่นอนว่าคุณจะสร้างทุกสิ่งที่คุณปรารถนาและเราบอกสิ่งเหล่านี้แก่คุณเพื่อยกระดับคุณไปสู่อนาคต ชีวิตบนโลกอาจดูจืดชืดบ้างในบางครั้งแต่ไม่ไกลไปใน อนาคตทุกสิ่งจะเปลี่ยนไปพร้อมกับการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ตอนนี้คุณควรเริ่มซาบซึ้งและเข้าใจว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรสำหรับคุณและตลอดเวลาที่คุณเพ่งความสนใจไปที่มันคุณได้ช่วยให้อนาคตนั้นเป็นจริงพลังแห่งความคิดของคุณจะสร้างเกือบทุกอย่างที่คุณต้องการเพื่อที่คุณจะสามารถพึ่งพาตนเองได้มากในอนาคตในที่สุดคุณจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้วยสิทธิ์ของคุณเองความพยายามทุกประการที่คุณทุ่มเทเพื่อก้าวขึ้นไปสู่จุดสูงสุดจะได้รับรางวัลอย่างดีเนื่องจากคุณต้องตระหนักจากข้อความมากมายที่คุณอ่านไม่ใช่แค่ผ่านแหล่งข้อมูลนี้เท่านั้น ฉันมอบความรักและพระพรแก่คุณและขอให้แสงสว่างทำให้วันของคุณและเส้นทางสู่ความสำเร็จของคุณสดใสขึ้นข้อความนี้มาผ่านทางตัวตนที่สูงกว่าของฉันตัวตนที่เป็นพระเจ้าของฉันและทุกจิตวิญญาณมีความเชื่อมโยงกับพระเจ้าเหมือนกัน อยู่ในความรักและแสงสว่าง Mike Quinsey